สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจนมางานใหญ่นะคะ มีดารามาในงานเต็มเลย อยากรู้ไหมคะว่าเจนจะพามางานอะไรตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวทบข่าวสาวประเด็น by เจนจินดาจะพาทุกคนไปทัวร์งานนี้กันเลยนะคะ บอกเลยว่างานปังมาก และงานนี้ก็เป็นของทาง BONSONG นั่นเองนะคะ ที่เขาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ Filler Flore ที่นำเข้าจากเกาหลีนะคะ มีคุณภาพเทียบเท่ากับแบรนด์ยุโรปเลยค่ะ มีหลายสูตรให้สามารถเลือกใช้ได้ตรงจุดด้วยนะคะ และภายในงานก็จะมาในธีม Color of Flower นะคะ จัดงานเนรมิตให้เป็นสวนดอกไม้ที่มีความสวยงามเลอค่ามากๆ ซึ่งภายในงานนะคะ ก็จะมีมุมสวยๆ เยอะแยะมากมายเอาไว้ให้ถ่ายรูปถ่ายคลิปค่ะ ยกตัวอย่างมุมนี้เป็นต้นนะคะและอย่างที่บอกนะ Filler Flore ที่นำเข้าจากเกาหลีนะคะ แต่มีคุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ยุโรปเนี่ยเขามีหลายสูตรให้สามารถเลือกใช้ได้ตรงจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใต้ตาร่องแก้มคางแล้วก็ปากนะคะ เพราะในแต่ละจุดบนใบหน้าเนี่ยมีข้อจำกัดที่ต่างกัน ฟิลเลอร์ที่ควรฉีดควรมีมวลความหนาแน่นหรือยืดหยุ่นที่เหมาะสม ดังนั้นควรใช้ฟิลเลอร์ที่ได้มาตรฐานและมีความหลากหลายอย่าง Filler Flore นั่นเองค่ะ และครั้งนี้นะคะเป็นงานฉลองครบรอบ 11 ปี บริษัท BONSONG โดยคุณเอกนกรหรือพี่เอกวุฒิศักดิ์นะคะ แล้วก็จะมีคุณเวทกรร่วมกันบริหารค่ะ จึงมั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์นั้นมีอย.ถูกต้องตามกฎหมายและคุณภาพดีแน่นอน เพราะอยู่ในวงการเสริมความงามมานานกว่า 20 ปีเลยค่ะ และเนี่ยบรรยากาศภายในงานนะคะ ที่จะรวมเอาคุณหมอชื่อดังคลินิกชั้นนำทั่วประเทศที่เขาเลือกใช้ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ มาเยอะแยะเลย ดังนั้นนะคะ มั่นใจได้เลยว่าสินค้าเนี่ยดีและมีคุณภาพแน่นอนค่ะ เย้สวัสดีค่ะ
ครับ
โหตัวจริงแบบหล่อดูดีมากๆ มีอะไรอยากพูดหน่อยไหมคะ
ครับวันนี้ก็เปิดตัวฟิลเลอร์นะครับ
ค่ะ
คิดถึง Filler Flore นะครับ ก็ให้พี่นัท พี่นัทมีเลียกับน้องหญิงมาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ
ค่ะ
ก็ปาร์ตี้ในงานนะครับฟิลเลอร์เราเทียบเท่าของยุโรปนะครับ ของเกาหลีนะครับ มีสมุนไพรครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ และนี่ก็คือ backdrop ภายในงานนะคะ ที่เขาบอกว่ายาวปังอลังมากเวอร์นะคะ จะเป็น backdrop ครบรอบ 11 ปีของทาง BONSONG นะคะ ซึ่งมุมนี้เนี่ยมีแต่คนมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเดินพรมแดงกันเยอะแยะเลยนะคะ และอย่างที่บอกภายในงานคนดังดารานางงาม แล้วก็พรีเซนเตอร์ของทางแบรนด์มาเต็มเลยค่ะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวดูนะว่าในงานดิฉันเจอใครบ้าง แล้วมาในงานวันนี้ก็เจอพี่เพชรชี้ปากปลาร้าด้วยค่ะ
ต้องมาอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าฉลองครบรอบ 11 ปีน้องเจนเราต้องมา
เพราะว่าเรามันคือตัวแม่ถูกไห่
ใช
ม
BONSONG เขาเลิศ 11 ปีต้องมีตัวแม่แบบเจน และมีตัวแม่แบบพี่เพชรมาปะกันที่งานนี้ค่ะ
โอ้ โห ขายให้โดยอัตโนมัติเลิศมาก
อย่าลืมนะคะ Flore เขาเลิศมากๆเป็นฟิลเลอร์ตัวใหม่ที่เพิ่งนำเข้ามา เกรดเกาหลีก็จริงเจนแต่ว่าคุณภาพระดับ
เวอร์มาระดับโลกและที่สำคัญที่เขามีให้หลายสีคุณแม่เพราะว่าแต่ละสีก็จะมีความดีงามไม่เหมือนกันนะคุณแม่เนาะ
ใช่ ใช่คลินิกไหนอยากได้แบรนด์นี้ไปนะคะ เอาไปเลยค่ะน้องเจนมาดูตรงนี้พี่เพชรจะบอกอะไร
อุ้ย เลิศมาก
นะคะ เนี่ยเราซื้อ 2,000 กล่องนะคะเจนเราจะมีสิทธิ์ได้ไปลุ้นยุโรปไปเที่ยวปารีส
ค่ะ แม่งั้นเราซื้อไหมเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกัน
ไม่จบแค่นี้น้องเจนนะ
เราอุ้ยตายแล้วฟุตฉันเลอค่ามาก
กล่องนะเจน เราจะได้กระเป๋าใบนี้400,000 บาท
คุณแม่นี่คือกุชชี่หรอ
ใช่400,000 บาทใบนี้น้องเจน
โอ้ย
ไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะฟอเร่เขาจัดให้เห็นรถยนต์คันนั้นถูกไหมคะ
ยังไงคะ รถยนต์ไฟฟ้า ORA Good Cat หนึ่งคัน
ใช่มีสิทธิ์ลุ้นได้เป็นเจ้าของรถยนต์คันนี้ด้วยค่ะ แค่สนับสนุนฟอเร่สนับสนุน BONSONG ค่ะ
ลดมากอะขายให้หนูขนาดนี้เดี๋ยวหนูไปขายช่องแม่บ้าง
ไปน้องเจนตามไปอัปเดตเลยค่ะแล้วเดี๋ยวไปเจอกัน
เลิศ โอเคค่ะ สวัสดีพี่พศอานนท์นะคะเป็นไงบ้างคะสบายดีไหมคะพี่พศ
สวัสดีครับ สบายดีครับ
อ๋อวันนี้ก็คือมาร่วมงานแบบเป็นแขกของพี่เอกใช่ไหม
มาร่วมงาน ใช่ใช่ใช่
โอเค และตอนนี้เราก็เจอโอลีฟโตเกียวเนยกรอบขอหนึ่งประโยคกรุบ
โตเกียวในกล่องมีค่ะหรือนะคะมีอะไรนะคะมีนมเนยถั่วแล้วก็ชีสด้วยค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคอเป็นไรอ่ะ <laughs> น่ารักโอเค และจริงๆ ภายในงานนะคะ ยังมีคุณนาตาลีเกลโบวาพรฟ้าปุณิกา ฟิล์มมิสทิฟฟานี่นะคะ แล้วก็นักแสดงซีรีส์จากเรื่องมังกรกินใหญ่มาด้วย แล้วก็มีคอนเสิร์ต
ปรบมือดังๆให้กับนักแสดงทุกท่านบนเวทีนะครับและต้อนรับพรีเซนเตอร์คนสวยของเราทั้งสองท่านครับ คุณนัทมีเรียเบเนเตตี้พรีเซนเตอร์ของ BONSONG และพี่หญิงรัฐาโพงามพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ Filler Flore
สรุปก็คือทุกคนในงานสวยมากปังมาก และงานก็อลังปังมาก